น้องบอกว่าอยากเห็นวิธีการเร่งดอกพริกนะครับจากการทำน้ำหมักใช้ในสวน จะใช้น้ำหมักตัวไหนบ้างในการเร่งดอกพริกนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วนะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ วิธีการเร่งดอกมันได้ผลดีนะครับได้ผลดีดีมากเลย ต้นไม่พร้อมก็จะออกดอกเหมือนกัน ตอนนี้จะเกิดอาการใบเหลืองอยู่นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราแก้ได้นะครับ มามาดูวิธีการนำน้ำหมักที่เราผสมเรียบร้อยแล้วมาใช้นะครับเกี่ยวกับการเร่งดอกพริกนะครับ ก็จะเป็นน้ำหมักประเภท จุลินทรีย์ข้อแสง น้ำหมักเปลือกไข่นะครับมามาดูกันว่าใช้อย่างไรบ้างวันนี้ตัวน้ำหมักที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ ก็เป็นตัวเดิมนั่นแหละนะครับใครที่ยังไม่เคยรู้ว่ามันสามารถทำ เป็น สูตรเร่งดอกพริกได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ น้ำหมักกล้วยสุก ประโยชน์เยอะมากนะครับ ช่วยในการเร่งดอกช่วยให้ขั้วเหนียว ดีมากๆ อัตราส่วนในการใช้เราจะใช้หนึ่งหนึ่งถ้วยกะปินะครับ หรือปริมาณสามช้อนโต๊ะนะ นี่เป็นถ้วยกะปินะครับผมเอามาไว้ไว้ตวงเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นปริมาณที่ชัดชัดเจนนะ ก็สามารถเวลาจะใช้งานอย่างอื่นเพื่อนไม่มีถ้วยกะปิเพื่อนก็กะเอาเนาะ ตัวต่อไปจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตัวนี้ช่วยกระตุ้น เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มเพิ่มความอยากให้กับพืช ให้พืชกินอาหาร ได้อร่อยขึ้น อธิบายเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆเลย ใช้ไปหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับใส่เข้าไปเลย อีกตัวหนึ่งที่จะต้องใช้คือตัวนี้ น้ำหมักลูกยอ อันนี้พูดบ่อยมากตัวน้ำหมักลูกยอ นำลูกยอสุกนะครับมา คั้นละลาย หมักกับน้ำเปล่า ลูกยอหนึ่งลูกก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับนี่เห็นไหม ใส่เข้าไป หนึ่งช้อนโต๊ะพอไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะเดี๋ยวมันจะดกเกินนะครับ ใส่เข้าไป เพียงเท่านี้นะครับมามาผสมกับน้ำ ในอัตราส่วน หนึ่งถึงสอง ลิตรนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ผสมกับน้ำ ไม่ต้องไปซื้อน้ำหมักเร่งดอกให้เสียเวลา สูตรนี้สามารถใช้กับไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะใช้กับกุหลาบใช้กับดาวเรืองใช้กับดอกทานตะวัน ได้หมดนะครับไปเราไปใช้กันที่จั่วหัวว่าเร่งดอกพริกนะครับเพราะว่าพริกมันออกดอกยากใช่ไหม เนี่ย ก็ทำการตักมาแล้วก็รดไปเลย รดในปริมาณเท่าไหร่รดเท่าไหร่รดได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันไม่มีอันตรายกับต้นพืชนะครับมันมีแต่ผลดี กับการเร่งดอกพริกนะครับ รดไปเลย นู่นกระถางเล็กของผม <laughs> ต้นเล็กนิดเดียวนะครับตัวติดดอกเรียบร้อยแล้ว ใช้กับมะเขือได้ไหมใช้ได้นะครับมะเขือก็ใช้ได้มะนาวก็ใช้ได้เนาะ แต่ว่าพริกมันจะเด่นนิดนึง ส่วนตัวนี้นะตัวนี้ผมทำการ หมักน้ำเมื่อกี้แล้วก็ทำการเอาต้น ต้นอะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโหมาจุ่มเลย มาแช่เลย ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับติดดอกเต็มกัน นี่ นี่ ทดไปเลย เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างว่าแหละเนาะทำน้ำหมักไว้ก่อน อยากรู้วิธีการทำน้ำหมักอยากรู้ การการใช้ อยากรู้อัตราส่วนสัดส่วนนะครับกดติดตามไว้นะผมจะค่อยๆบอก ทีละตัวทีละตัวไปนะครับ จะได้ทำมาไว้ใช้ในสวนเนาะ จะได้มีน้ำหมักไว้ใช้นะครับไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมี ครับพืชพืชใบได้ไหมได้นะครับ พืชกินใบก็ได้ แต่แต่ถ้าเป็นพืชกินใบจะเป็นทรงประมาณนี้ถ้าเรารดไป นี่ น้องจะทำการติดยอดติดติดยอดติดดอก ดู ติดดอกเต็มเลย ก็ไม่ดีนะครับเน้นเฉพาะพวกพืชที่เราปลูกไว้กิน ลูกกินดอกแล้วกัน เนาะ มันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการเร่งดอกเนาะ เพิ่งกลับมาจากสงกรานต์ครับไปบ้านนอกมา กลับสุรินทร์มา มาดูสวนก็ประมาณนี้แหละ ออกจะเละๆนิดนึง <laughs> เอาเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันกับวิธีการเร่งดอกเนาะ มันถึงมันง่ายไงถ้าว่าเรามีน้ำหมักไว้ใช้เองนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยนะแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของเรานะครับที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้ กับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ว่าผมรู้สึกว่าผมจะเจอปัญหาแล้วเนี่ย มะนาว อันนี้เขาจะเรียกว่าแคลงเกอร์ ลูกมะนาว หรือว่าราสนิมนั่นเองนะครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการทำกันเดี๋ยวทำการตัดหญ้าตรงนี้ให้มันสะอาดก่อนจะถอนหญ้าให้มันสะอาดนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ